ปิดท้ายกันที่กิจกรรมของโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมานะคะที่ได้มีการจัดกิจกรรม ACN Family Run ระดมทุนสร้างโดมคลุมลานอเนกประสงค์ค่ะ ที่สวนน้ำบุ่งตะลัวเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา ร่วมกับสมาคมผู้ปกครองนักเรียนและครู สมาคมศิษย์เก่าและผู้ปกครองได้จัดกิจกรรม ACN Family Run ครั้งที่ สาม โดยได้รับเกียรติจากพลตรีอรรถชัยรักษาสินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นประธานพร้อมด้วยภารดาดรวิทยาเทพกอมผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาโดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อที่จะระดมทุนสร้างโดมคลุมลานอเนกประสงค์เพื่อนำมาพัฒนาคุณภาพการศึกษาและส่งเสริมให้นักเรียนผู้ปกครองรักการออกกำลังกายใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ร่วมกันทำงานเป็นหมู่คณะมีความสามัคคีส่งเสริมให้เยาวชนสนใจในการเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีทำให้มีความคิดที่ดีขึ้นซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาเยาวชนของประเทศและเป็นการเฉลิมฉลองโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาครบรอบ ห้าสิบเจ็ด ปีค่ะ สำหรับกิจกรรม ACN Family Run ครั้งที่ สาม ได้มีการจัดวิ่งแบ่งเป็น สอง ระยะก็คือระยะมินิมาราธอน เก้าจุดหก กิโลเมตร วี ไอ พี และฟันรัน ซึ่งก็มีเหล่าบรรดาผู้ปกครอง นักเรียน และประชาชนทั่วไปที่รักในการออกกำลังกาย เข้าร่วมกิจกรรมนี้เป็นจำนวนมากค่ะ